โอ้วันนี้ซอยนี้คนมีพอสมควรนะฮะ ซอยนี้จะเป็นซอยตลาดสัตว์เลี้ยงของห้างเจเจมอนะฮะ เดี๋ยวจะแวะมาชมกระรอกร้านพี่โอสักหน่อยนะครับ กระต่ายอ๋อมีราคาเขียนติดไว้เลย กระต่ายหลอบ400 บาทนะครับราคาขายที่ตลาดจตุจักรนะฮะ ส่วน อ๋อนี้หลอบสองกง ส่วนด้านล่างเป็นกระต่ายแคะนะครับ อ๋อที่นี่ตัว200พี่หนัน แคะที่นี้ขาย200แต่วันนี้เป็นวันตลาดส่งนะ ถ้ามาวันธรรมดาก็คนละราคา หนูขวัญหนูตะเภาตัวละ150สังเกตไม่มีกระต่ายไทยนะฮะ ไม่มีกระต่ายไทยเนาะจะมีหลอบมีแคะ กระรอกคลาสสิกเนาะร้านใหม่นี่แต่ร้านนี้น่าจะเป็นร้านที่เนี่ยฮะ เคยออกเพื่อเลี้ยงสัตว์เอ๋ยใช่ไหม น่าจะเป็นร้านนี้เนาะ มีกระรอกดงไซส์เล็กด้วยลูกป้อนยังไม่ลืมตา อ๋อมีดงไซส์กลางๆด้วย เดี๋ยวพี่เขามีลูกค้าคุยอยู่ โรบินของใครมาฝากแขวนไว้เนี่ยร้านนี้ปิดร้านนี่ อ๋อมีคอมเมนต์สอบถามราคาโรบินด้วยนะ เดี๋ยวไปถามร้านด้านในนะครับร้านด้านในจะมีราคาส่งให้ สวัสดีครับ อุ้ยเหมือนมีเผือกมาแล้วอาทิตย์นี้ มีลูกเผือกมาแล้วนะครับ กระรอกเผือกไซส์ยังไม่ลืมตา ส่วนไซส์สวยมีไหมอ๋อนี่ไงไซส์สวยกระรอกเผือกมาแล้ว อาทิตย์นี้มาแล้ว โทษนะฮะไซส์นี้ราคาเท่าไหร่ครับ ตัวละพันถ้ายังไม่ลืมตาเมื่อกี้ฮะ ตัวเผือกนี่นะฮะ
มันไม่เผือกนะเป็นเทา
อ๋อเป็นเทาเหรอทำไมสีดีจังเลย
ออกสี
เทาชมพู อ๋อตัวนี้ไม่เผือกนะครับ300ยังไม่ลืมตาเป็นเทาชมพูนะครับยังไม่ถึงกับเผือกทั้งตัวเป็นเทาชมพู ของเยอะแล้วร้านพี่โอนะครับ เผื่อท่านใดสนใจนะฮะก็เบอร์ 0906459509 อยู่ตลาด JJ Mall นะฮะตลาดสัตว์เลี้ยง JJ เนาะ ก็เผื่อใครสนใจก็ลองสอบถามพี่โอนะครับหรือจะฝาก ซื้อให้เราจัดหาจัดส่งเลือกให้ก็ได้นะครับติดต่อไลน์พี่หนันท้ายคลิปนะฮะ
โอ้โหพี่มีเยอะเลยวันนี้
เยอะมากในนี้ก็มาอีกเพียบเลย
250
แต่เมื่อกี้ก็ร้านใหม่นะครับร้านที่เคยออกรายการของ พี่วิลลี่พี่หอยเนาะ ร้านกระรอก ชูก้าอัปเดตให้ไปแล้วนะครับราคาชูก้า สวัสดีครับ <laughs> อ๋อไปแล้วไม่รู้ตัวอะไร ไม่มี <laughs> ไปแล้วไม่รู้ตัวอะไรขายไปแล้ว พี่โอครับถ้าเป็นแดงไซส์สวยลืมตาแล้วเท่าไหร่ครับ
แดงสวย450
450แล้วถ้าเป็นเทาท้องขาวล่ะครับ เนี่ยไซส์สวยๆ600อ๋อ โอ้อ้วนใหญ่จังเลย ติดมือด้วยอ่ะ ไซส์นี้เลี้ยงง่ายนะฮะไซส์แบบนี้ที่พี่โอจับให้ดู แต่ถ้าท่านใดสนใจสีเผือกนะครับตอนนี้พี่โอมีไซส์นี้อยู่3ตัวเนาะ ตัวละ 1,000 บาทนะครับเป็นเผือกนะฮะ3ตัว เนี่ยหัดแทะเองแล้วนะครับเนี่ยสังเกตนะฮะ อย่างนี้ก็จะเลี้ยงง่ายขึ้นสำหรับท่านที่ไม่มีเวลาป้อนนะครับเราสามารถหั่นกล้วยวางไว้ให้เขาแทะได้นะครับ พี่หนันกำลังเลือกอยู่นะครับ
น้องยังไม่ลืมตาเลย
<laughs> ยังไม่ลืมตาเลย
น้ำหนักดีนะคะ
อ๋อน้ำหนักดีน้ำหนักดีก็โอเคอยู่ ปกติทางเราไม่ค่อยเอาไม่ลืมตาไปนะครับ เราก็ไม่เก่ง <laughs> ไม่ชำนาญลอกกระรอกไม่ลืมตาต้องดูแลดีจริงๆนะครับ แล้วบ้านเราตอนนี้บ้านผมเมื่อเช้าอ่ะ17องศาด้วยอากาศเย็นนี้ไม่ถูกกับลูกกระรอกเลยนะ
ไปเยอะเลย
อ๋อวันนี้แม่พาปล่อยออกมาเดินเล่น2ตัวเลย <laughs> ขอกินขนม ไปข้างในก่อนใช่ไหม ไปร้านไหน
ไปร้านไปจะไปพี่ดิวแวะดูพี่ชายหน่อยไหมล่ะ
อ๋อ เดี๋ยวแวะพี่ชายหน่อยนะครับ แพรรี่ มีหนึ่งตัวแพรรี่ไม่ใช่ช่วงนำเข้านะครับช่วงนี้ราคาจะค่อนข้างสูงนะครับ เป็นของที่เขาเลี้ยงไว้แล้วอ่ะพูดง่ายๆนะครับถ้าใครจะหาแพรรี่ตอนเนี้ยยังไม่มีของนำเข้านะฮะ มีคอมเมนต์ถามเรื่องแพรรี่นะช่วงนี้ไม่มีของเลยนะครับจะมีแบบที่เขาเลี้ยงแล้วเขาเอามาขายแบบเมื่อกี้ สวัสดีครับ วันนี้พี่ชายมีกระรอกโอ้เยอะเลย เหมือนจะมีเผือกแล้วด้วยนี่นา แดงไซส์เล็กกับเทาท้องขาวไซส์เล็กแล้วก็ไซส์สวย ก็น่าจะมีครบหมดแล้วนะครับตอนนี้มีครบก็หมดแล้วแหละ ครบทุกสี แต่ที่ยังเห็นมีน้อยอยู่ก็คือดงนะครับอย่างเช่นตรงนี้พี่ชายก็มีลูกดงยังไม่ลืมตาอยู่เนาะ
ครับยังไม่ ก็มีเข้ามานะแต่ว่าอาจจะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่
พี่ชายกำลังป้อนอาหารดงพอดีมีเข้ามาแต่อาจจะไม่เยอะนะครับพี่ชายบอกดงช่วงนี้ ไม่ทราบว่าไซส์นี้ที่กำลังป้อนขายที่นี่เท่าไหร่ครับดง
ตัวนี้ตัวละ800 บาทครับ
800 บาทเป็นดงเกาะทองของ
ไทยครับ
อุทัยธานี โหถีบตัวดูดเลย
ตอนนี้ก็ใกล้ลืมตาแล้วนะครับตัวนี้
อ๋อใกล้ลืมตาแล้ว ขออนุญาตใกล้ๆ โอ้ สีเขาเห็นชัดเจนแล้วนี่
สีเริ่มออกแล้วตาเริ่มจะเปิดแล้วนะ
สีเริ่มออกแล้ว
จะใกล้เปิดตาแล้ว
เดี๋ยววันนี้เราจะแจ้งราคากระรอกสีร้านพี่ชายด้วยเลยนะครับ เริ่มต้นที่สีล่างสุดตอนนี้แดงใช่ไหมฮะ
กระรอกแดงครับ
กระรอกแดงราคาอยู่ที่เท่าไหร่ครับ
กระรอกแดงตอนนี้อยู่ที่ตัวละ350 บาท
350 บาทขอดูตัวอย่างได้ไหมครับ350เป็นไซส์ไหน
150
เดี๋ยว
ป้อนนะครับ
อ๋อนี่คือไซส์350ของร้านพี่ชายนะครับ
ป้อน
กระรอกแดงก็คือลืมตาแล้ว
ตาแล้วครับ
แดงจะมีอยู่แบบแดงสดกับแดงแบบนี้ใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
ราคาต่างกันไหมครับ
ราคาต่างกันครับผมแต่ถ้าเป็นแดงแถบ
อ๋อต่างกันด้วย
ฝั่งลพบุรีเนี่ยสีชัดๆเข้มๆหน่อยนะจะอยู่ที่450 บาท
อ๋อถ้าเป็นแดงลพบุรีสีแดงเข้มๆอยู่450
นะครับ
บาท
ใช่ครับ
ส่วนตัวนี้จะเป็นแดง
ตัวนี้ผมได้มาจากนครสวรรค์เนาะ
แดงนครสวรรค์ 350บาท
ใช่ครับ ใช่ครับสีอาจจะไม่ชัดเท่าไหร่
แต่ตอนโตก็จะคล้ายกันใช่ไหมคล้ายกันไหมฮะ
ทิศทางของสีไปในทางเดียวกันครับ
อ๋อคือสีอ่ะจะตอนโตจะไปในทางเดียวกันใกล้เคียงกันแต่ตอนเด็กสีจะต่างกัน
ใช่ครับ ใช่ครับ
ต่อมาจากแดงก็เป็น
กระรอกเทา
กระรอกเทา เป็นเทาท้องขาวนะครับต่อมาราคาของร้านพี่ชาย เดี๋ยวพี่ชายเอาไซส์สวยให้ดู
ในความใหญ่ไม่คาดเคลื่อน
นี่เป็นไซส์สวยเลยเทาท้องขาวร้านพี่ชายนะครับอ๋อกำลังเริ่มแบบน่าเลี้ยงแล้วนี่เลี้ยงง่ายแล้ว
เท้าท้องขาว เลี้ยงง่ายครับ
ราคาอยู่ที่เท่าไหร่ครับ
ตอนนี้650 บาทครับ
650 บาทคือเชื่องติดมือเลยอย่างนี้เลย
ใช่ครับเชื่องติดมือครับ
โอ้
ทำได้
ถ้าอย่างนี้ก็เลี้ยงง่ายแล้วสิ
ใช่ครับ
อันนี้พี่ชายเลี้ยงให้แล้วใช่ไหมครับ
เลี้ยงให้แล้วครับ
เลี้ยงให้แล้วในระดับหนึ่งแล้วนะครับคือเชื่องติดมือแล้วนะ
ใช่ครับ ครับ
650 บาทแดงท้องขาวของจังหวัด
เทาท้องขาวครับ
เทาท้องขาว
นี่นครสวรรค์ครับ
นครสวรรค์เนาะ
ครับ
พอต่อมาจากเทาท้องขาวชุดนี้จะเป็นอะไรครับสำหรับวันนี้
กระรอกเผือกครับ
กระรอกเผือก ที่คนถามหาเยอะๆมาแล้วนะครับกระรอกเผือก พี่ชายเอากระรอกเผือกให้ชมนะครับ อาทิตย์ที่แล้วยังไม่มีเลยนะกระรอกเผือกอาทิตย์นี้เริ่มมีแล้ว นี่อันนี้เผือกโอ้ใช่
ครับผม
สีชมพูทั้งตัวแบบนี้จะผัดขนเป็นสีขาวนะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ดูตามสีหูก็ได้เนาะจะประมาณนี้นะฮะตัวนี้ราคาอยู่ที่
ตัวละ850 บาท
850 บาทนะครับเผือกตัวนี้เป็นเผือกของที่นครสวรรค์เหมือนกันไหม
อันนี้ไม่ครับอันนี้ได้มาจากลพบุรี
เผือกลพบุรีอ๋อเผือกลพบุรีนะครับ850
ใช่ครับ
บาท
ครับ
จะมีไซส์เล็กกว่านี้ไหมครับหรือว่าตอนนี้มาเป็นไซส์นี้
อ๋อมาไซส์เล็กก็มีครับ
ไซส์เล็กก็มีใช่ไหมครับ เล็กกว่านี้แล้วราคาล่ะพี่ถ้าเป็นอย่างเนี้ยเพิ่งลืมตานะ
อย่างนี้เหรอครับก็ราวๆ650 บาทได้
650 บาทต่างกันประมาณ200
ครับ ลืมตาแล้วนะ
อันนี้เพิ่งลืมตาเลยแหละอย่างนี้ลืมตาแล้ว
ใช่
แบบนี้ก็ต้องดูแลเป็นพิเศษหน่อยนะครับสำหรับไซส์เล็กกกไฟอ๋อพี่ชายแนะนำกกไฟเลยนะครับ
กกไฟครับ ใช่ครับวันนี้วันที่อะไรครับวันนี้วันที่24เนาะ
ควรกกไฟเลย ครับผม
อากาศเย็น
อากาศเย็นควรกกไฟอย่างเดียวเลยนะครับ
24 อากาศ ครับถ้าอาทิตย์หน้าอากาศเป็นปกติอาจจะไม่ต้องกกไฟนะครับ
อ๋อ
เพราะอากาศเย็นมาก
ก็ควรกกไฟนะตามผู้เลี้ยงผู้ขายแนะนำเลยนะครับว่าเนี่ยควรกกไฟเลย เหมือนลูกสัตว์เลี้ยงทั่วไปกกไฟกันทั้งนั้น
ใช่ครับ
ถ้าหลังจากเผือกแล้วก็จะต้องเป็นดงเลยเนาะ
กระรอก
ดงตอนนี้ก็มีไซส์เล็ก
ดงอาจจะบางตาหน่อยครับเดี๋ยวไม่มีเข้ามา
มีน้อยยังช่วงนี้ยังไม่ค่อยมีเข้ามาตัวนี้พี่ชายขายอยู่ที่เมื่อกี้บอก 850เนาะ
ใช่ 850 ใช่ครับ
ก็พี่ชายมีแค่ไซส์นี้นะครับตอนนี้นะ เป็นดงเกาะทองอุทัยธานีนะครับ
อาทิตย์หน้าเขาคงจะเห็นเยอะ
อ๋ออาทิตย์หน้าจะเห็นเยอะขึ้นของจะเริ่มมีขึ้น
หนาตาขึ้นหน่อยๆครับ ใช่ครับ ราคาก็อาจจะย่อมเยาลงอีกถูกลง
อาทิตย์หน้าราคาอาจจะถูกลงสำหรับดง
ใช่ครับ
อ๋อเพราะว่าของจะเริ่มเข้าอาทิตย์หน้านะพี่ชายบอกน่าจะเริ่มเห็นเยอะขึ้นแล้วราคาอาจจะถูกลงอีกนะครับ
ใช่
โอเคครับขอบคุณมากเลยครับพี่ชาย
ครับผม
พี่ชายโทรศัพท์เข้าพอดีเลย <laughs>